ลงทุน 110 ล้าน รับรายได้ทันที 8 ล้านบวกต่อปี ทรัพย์พร้อมระบบรายได้เต็มทุกอาคาร ทำเลทองหน้าโรงงานใหญ่ พร้อมเติบโตต่อได้อีก นี่ไม่ใช่แค่อพาร์ตเมนต์ แต่นี่คือระบบกระแสเงินสดที่สร้างมาเพื่อนักลงทุนที่ต้องการรายได้จริงตั้งแต่วันแรก บนพื้นที่กว่า 4.7 ไร่ ย่านโซนอุตสาหกรรมโชคชัยโคราช รายได้กว่า 8.1 ล้านบาทต่อปี จากทั้งหมด 3 อาคาร อาคาร A และ B เช่าระยะยาวทั้งตึกด้วย MOU กับองค์กรระดับประเทศ CPF อาคาร C เต็มทุกห้อง โดยผู้เช่ารายบุคคล สร้างรายได้เดินต่อเนื่อง ตึกแถวหน้า 2 คูหา 4 ห้อง ปล่อยเช่าพาณิชย์เสริมรายได้ ทีมบริหารมืออาชีพดูแลต่อ ไม่ต้องเริ่มใหม่จากศูนย์ และยังไม่หยุดแค่รายได้วันนี้ ยังมีพื้นที่ภายในแปลงที่พร้อมต่อยอดขึ้นอาคารใหม่ รองรับการเติบโตต่อเนื่อง เหมาะสำหรับนักลงทุนที่วางแผน สร้างกำไรจากเวลา ทำเลติดโรงงาน CPF พร้อมฐานแรงงานที่ต้องการห้องเช่าระยะยาว ราคาขาย 110 ล้านบาท รายได้รวมปัจจุบันประมาณ 8.1 ล้านบาทต่อปี ยิว 7%บวก รายได้เดินจริงทุกเดือน พร้อมแปลงเติบโตอนาคต สนใจติดต่อคุณเอมมี่ 062 582 9666 Line ID @thpropertyinvestor ทรัพย์ระดับมืออาชีพที่รายได้ไม่ได้เริ่มจากศูนย์ แต่เริ่มจากกำไรทันที